ข้อห้ามคนปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้ามทำอะไร เปิดของขลังต้องพกเพื่อช่วยลดความแรงของปีชง ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากจะเป็นปีแห่งการปะทะของสี่นักษัตรแล้ว ทั้งชงหลักและชงร่วม ความเชื่อของคนโบราณเผยว่าคนที่เข้าสู่ปีชงนั้นมีข้อห้ามต่างๆ ทั้งในเรื่องของการเดินทางไปงานอวมงคล เพราะจะทำให้คนปีชงเกิดอาการเจ็บป่วยได้นั่นเอง ปีชงสี่นักษัตร คนที่เกิดปีนักษัตรทั้งสี่ ปีจอปีมะโรง ปีฉลู ปีมะแม ที่โดนปะทะหรือปีชง และปีชงร่วมไม่ควรไปร่วมงานศพ แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรนำกิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย และก่อนเข้าบ้านให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิม ปัดทั่วตัว ก่อนที่จะเข้าบ้านทำความสะอาดร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือที่คนโบราณได้กล่าวไว้ การละเว้นการไปส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพ หรือนำหีบศพลงหลุม เพราะเชื่อว่าดวงชะตาจะได้รับผลกระทบ ทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย หรือกิจการค้าจะประสบปัญหาต่างๆ ติดติดขัดขัดไม่เป็นไปตามเป้า ของขลังต้องพก นอกจากนี้ยังควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกล หรือเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอันตราย แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้แนะนำให้ไหว้องค์เทพไทยสวยเอี้ย แก้ชง หรือพกยันฮู้ อากงฮู้ ติดตัวไปด้วยจะช่วยลดความแรงได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากบุคคลไหนมีความเชื่อก็สามารถเดินทางไปไหว้แก้ชงตามสถานที่ต่างๆ เช่น วัดหรือศาลเจ้าที่ได้รับความนิยมและจัดตั้งจุดแก้ชง เมื่อไปถึงไม่ต้องกังวลว่าจะไหว้หรือทำพิธีไม่ถูกต้อง เพราะจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำวิธีการไหว้ที่ถูกต้องอยู่ทุกจุดนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ